สวัสดีครับทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีหรือเปล่า กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันกันบ้างหรือเปล่าครับ ฟังธรรมะดีๆ อ่านข้อความดีๆ หรือนั่งสมาธิสักวันละ 3-5 นาที มันคงจะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าเกิดเราทำได้เช่นนี้ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเอง และในวันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาทบทวนความจริงง่ายๆ แต่ทรงพลังจากนิทานเซนเรื่อง สรรพสิ่งล้วนเกิดดับ เรื่องราวที่จะพาเรามองเห็นคุณค่าของการปล่อยวาง และการยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปฟังเรื่องราวกันเลยครับ ณ อารามแห่งหนึ่ง ยังมีเณรน้อยที่ฉลาดปราดเปรื่องผู้หนึ่งพำนักอยู่กับอาจารย์เซน วันหนึ่งเณรน้อยพลาดพลั้งทำถ้วยชาล้ำค่าที่อาจารย์ของตนรักและถนอมอย่างยิ่งตกแตกโดยไม่ได้ตั้งใจ รสชาติที่ไม่อาจบรรยายได้ผุดขึ้นในหัวของเขา ก่อนที่เขาจะทันได้คิด เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของอาจารย์เดินเข้ามาในห้อง เขาทำได้แต่เพียงซ่อนเศษถ้วยชาที่แตกไว้ข้างหลังเขาเท่านั้น เมื่ออาจารย์เซนมาถึง เณรน้อยจึงรีบชิงเอ่ยปากถามว่า ท่านอาจารย์ครับ ทำไมคนเราต้องตายด้วยครับ พระอาจารย์เซนตอบศิษย์โดยไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงตอบไปว่า เป็นเรื่องธรรมชาติ สรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนมีเกิดและมีดับด้วยกันทั้งนั้น ยามนั้น เณรน้อยจึงค่อยได้ทียื่นมือที่ถือถ้วยชาใบโปรดของอาจารย์ ซึ่งบัดนี้กลายเป็นเศษถ้วยแตกบิ่นออกมาให้อาจารย์ชมดู พลางกล่าวว่า หากเป็นเช่นนั้น วันนี้ถ้วยชาของท่านใบนี้ก็ถึงอายุขัยของมันแล้วครับ อาจารย์เซนเมื่อได้ฟังได้แต่นิ่งเงียบงันไร้คำกล่าว เซนมีคำกล่าวที่ว่าวสันต์ฤดูกำเนิดร้อยบุปผา คิมหันต์ปรากฏวายุ ฤดูสารทจันทร์กระจ่าง เหมันหิมะโปรย หากในใจไร้เรื่องราว ทุกวันล้วนเป็นฤดูที่ดีงาม นิทานเซนเรื่องนี้สะท้อนความจริงของธรรมชาติที่ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่ความรู้สึกของเราเอง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ก็คือ 1. ความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา เรื่องราวแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งไม่จีรัง แม้สิ่งที่เรารักและทนุถนอมมากเพียงใด ก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงในที่สุด การยอมรับความจริงข้อนี้ช่วยให้เราปล่อยวางและลดความยึดติดได้มากขึ้น 2. ปัญญาในการแก้ไขปัญหา เณรน้อยใช้ปัญญาและความฉลาดในการสื่อสารเพื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก แทนการหลีกเลี่ยงหรือปกปิด การกล้ายอมรับความจริงช่วยแก้ปัญหาได้ดีกว่าการหนีปัญหา 3. การปล่อยวางจากสิ่งที่เสียไป อาจารย์เซนไม่ได้ตำหนิเณรน้อย เพราะเข้าใจว่าแม้ถ้วยชาที่ล้ำค่าก็ต้องมาถึงจุดจบในวันหนึ่ง การยึดติดจะยิ่งเพิ่มทุกข์ การปล่อยวางจะช่วยให้จิตใจสงบ 4. การเรียนรู้จากสิ่งธรรมดา นิทานเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าธรรมะอยู่รอบตัวเรา แม้ว่าถ้วยชาที่แตกก็สามารถสอนความจริงของชีวิตได้ ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เมื่อเผชิญกับการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ความสัมพันธ์ หรือโอกาส ให้ระลึกว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป เราควรใช้สติปัญญาเผชิญหน้ากับปัญหา แทนการปกปิดหรือหลีกเลี่ยง ฝึกมองธรรมชาติและความจริงในชีวิตรอบตัว เพื่อเรียนรู้ความหมายของการเกิดและการดับอย่างลึกซึ้ง อย่ารอให้เสียไปก่อนจึงจะเห็นคุณค่า จงใช้เวลาที่มีให้ดีที่สุดในทุกวัน นิทานนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการเรียนรู้ธรรมะจากสิ่งเล็กน้อยในชีวิต และช่วยให้เราเตรียมใจรับมือความเปลี่ยนแปลงในทุกเวลา ส่วนบทกลอนทิ้งท้ายที่ว่าวสันต์ฤดูกำเนิดร้อยบุปผา คิมหันต์ปรากฏวายุ ฤดูสารทจันทร์กระจ่าง เหมันหิมะโปรย หากในใจไร้เรื่องราว ทุกวันล้วนเป็นฤดูที่ดีงาม บทกลอนนี้สะท้อนถึงสภาวะจิตใจที่สงบปราศจากการยึดติด ผ่านการเปรียบเทียบกับฤดูกาลทั้งสี่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความงามและลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละฤดู โดยเน้นว่าความงามของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของเราเอง หมายเหตุการวิเคราะห์หรือศึกษานิทานเซนเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ เนื่องจากเซนเป็นปรัชญาที่เน้นการเข้าใจด้วยตนเอง การวิเคราะห์ในที่นี้เป็นเพียงแนวทางหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ก่อนจากกันในวันนี้ผมอยากเชิญทุกคนมาแบ่งปันความคิดเห็นหลังจากฟังนิทานเรื่องนี้แล้ว คุณมีความคิดเห็นและมุมมองอย่างไรโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง ผมจะตั้งใจอ่านทุกความคิดเห็น และต้องการให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ถ้าข้าพเจ้าทำอะไรผิดไป หรือพูดอะไรผิดไปไปพาดพิงถึงผู้ใด ข้าพเจ้ากราบขออโหสิกรรมมาณที่นี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อโหสิ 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 ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คำคมทิ้งท้าย สรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จงอย่าปล่อยให้ใจเราติดอยู่ในสิ่งที่ไม่จีรัง เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี